สวัสดีค่ะ หนูชื่อของขวัญค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์สำหรับการดูแลคุณแม่หมานะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ของขวัญก็เหมือนกัน ของขวัญเหลืออีกแค่ไม่กี่วันก็จะคลอดแล้วนะคะ ใครที่มีลูกหมานะคะ อยู่ในบ้านก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์ประสบการณ์ของการไปตรวจครรภ์กันเนาะวันนี้ไปเอ็กซเรย์กันมาเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่ามีลูกหมาทั้งหมดกี่ตัว
วันนี้นะคะพี่เมนนี่ก็ออกจากบ้านนะคะ ตั้งแต่ช่วงสายๆเลยไปกับคุณแม่นะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันที่จะได้รู้แล้วนะว่าน้องของขวัญจะมีลูกหมาอยู่ในท้องทั้งหมดกี่ตัวนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจจะให้คุณหมอนะคะทำอัลตราซาวด์ด้วยแล้วก็เอ็กซเรย์ด้วยนะคะ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ และไม่ใช่แค่พี่เมนนี่นะคะที่ตื่นเต้น น้องของขวัญก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มตัวสั่นๆนิดนึงแล้วนะ เพราะรู้ว่าจะต้องมาคลินิกนั่นเองนะคะ น้องจะจำกลิ่นคลินิกได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนะคะ อีกสักครู่เดียว คุณหมอก็จะพาเข้าห้องตรวจกันแล้วนะคะ สู้ๆนะของขวัญ
และนี่นะคะ พี่เมนนี่กับน้องของขวัญก็มาถึงบ้านแล้วเนาะวันนี้เราไปตรวจอัลตราซาวด์แล้วก็เอ็กซเรย์มาเพื่อที่จะได้ดูว่าน้องของขวัญนะคะมี baby อยู่ในท้องทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ซึ่งนะคะ คนในครอบครัวของพี่เมนนี่ก็เดาว่าแบบอาจจะมีแบบ4ตัวหรือ3ตัวหรือ2ตัวนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ลุ้นกันมากตั้งแต่เช้าเลยก็สรุปแล้วนะคะ น้องของขวัญมีกี่ตัวคะ baby หนู มีกี่ตัวคะลูก ของขวัญมี baby ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะคะโอ้ นะคะ ก็คือแบบคุณหมอบอกว่าท้องใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าลูกหมาแต่ละตัวนะคะ คือแข็งแรงมากๆเลย แล้วก็ ใน4ตัวนะคะ มี2ตัวที่เขากลับหัวแล้วพร้อมที่จะออกนะคะ แต่ยังไม่ถึงกำหนดนะคะ แล้วก็อีก2ตัวนะคะ ยังไม่กลับหัว แล้วก็คือในฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ยมันจะเห็นกระดูกสันหลังค่อนข้างชัดมากๆเลยนะคะ ก็พี่มินิตื่นเต้นมาก แบบเลยไม่ได้ขอถ่ายรูปตัวฟิล์มเอ็กซเรย์มานะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ รอไปลุ้นกันช่วงใกล้คลอดก็ คุณหมอจะนัดอีกทีนึงก็คือครบ 60 วันก็คือปกติสุนัขเขาจะท้องประมาณ 2 เดือนนะคะ ก็ไปตรวจความพร้อมอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าในสุนัขบางตัวอาจจะคลอดก่อนหรือว่าคลอดช้ากว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ชัวร์ก็เลยนัดวันชัวร์ไว้ก่อน โดยส่วนตัวพี่เมนนี่นะคะ ตั้งใจว่าอยากจะผ่าคลอดน้องของขวัญ เพราะว่าน้องของขวัญเขาอายุมากแล้ว อายุประมาณ 6 ขวบ แล้วก็ตั้งใจว่าจะให้ทำหมันไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีก็ปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าจะช่วยป้องกันในเรื่องของโรคต่างๆนะคะ
และสำหรับในช่วงนี้นะคะ การดูแลนะคะ คุณแม่สุนัขที่กำลังจะมีน้องเบบีในเร็ววันนะคะ ก็ทำให้คุณแม่หมานะคะ สบายตัวนิดนึง เพราะว่าเขาจะอึดอัดท้องได้ง่ายนะคะ การดูแลในเรื่องของอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นรวมถึงอุณหภูมินะคะ สามารถให้เขาอยู่ในห้องแอร์ก็ได้ แต่ควรจะสลับนะคะ ให้อยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดีด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้สูดอากาศที่สดชื่นบ้างนะคะ แล้วไว้นะคะ พี่เมนนี่ก็จะมาอัปเดตการดูแลคุณแม่หมาอย่างต่อเนื่องละกันนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ มาต่อกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ